สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับยายนีมื้อนี้ยายนีจะพามากินตำบักถั่วใส่หอยเชอรี่หอยเชอรี่จ้ะปุระปุระเพื่อพวกตัวหอยตัวหอยแล้วกับปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่แดดเดียวปลานาจ้าเด้อจ้าน่ากินบ่จ้าแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องฮ้อนๆซื้อมาจ้าบ่ได้เองดอกผักแอมผักแอมผักแอม มาจ้ามากินนำกันนะจ้าเด้อเอาก็จะกินจังใดกะยายนีก็ขอฝาก ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายนี่ด้วยจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนี่จ้ะมาอุ้ยหิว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 ปุระปุระ โอ้ย หอยเชอรี่ดิบักถั่ว อืม ตอนใหญ่ๆ อืม ปลาแดก ขอโทษขออภัยเด้อเป็นปลาแดกดิบ ตรง อืม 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 ปลาคอหน้าแดดเดียวใช่อืม อืมตำบักถั่ว เข้ากันดีอ่ะ อืมอืม ใส่มือจัดด้วย แซ่บ เด้อจ้ะเด้อ อืมอืม แซ่บครับ เต็มเลย อืม หอยเชอรี่ เด้อแซ่บกันเด้อตำบักถั่วปลาแดกนัวๆอืมปลาแดกดิบเด้อ แซ่บอืมอืม ปลากระดีตัวน้อยๆอ่ะอืม แซ่บ บักถั่วตำมันต้องแหลกจะเด้อ ปั้นก็บ่ดีดอกแต่มักอย่างซี่ ตำแหลกบ่แซ่บอืม อืม อืม หอยหอยหอย อืม ใส่มือด้วยอืม อืม กินมาก อืม เนี่ย แดดเดียวสั่นเนี่ย ปลาคอหน้า ทอดมันซะเลย โอ้ย แซ่บ มาจะเด้อกินกันเด้อ อืม เนาะ เต็มถาดด้วยอืมอืม อืม หอยเชอรี่ โอ้ย แซ่บ อืม แดะ อืม นัว นัวมาก อืม เอาตัวเป็นไงอืม จำน้ำ อืม อืมอืม ใช้เวลาจังหน่อยเด้อ ให้มันเหนียว <laughs> มันเหนียวหรอกแถวบ่ค่อยดี ผู้เฒ่าเนาะ อืม เนี่ย ตอนบักถั่วยานี่ขนาดเนี่ยตอนใหญ่ๆเนี่ยแซ่บ แล้วตำไม่ต้องแหลกเด้ออืมตำไง หมัก อืม โอ้ยกินมาก ใช้เวลาเคี่ยวจังหน่อยเนาะ แซ่บ อืม ตัวบะคออู้อ่อนซ้อน งาม ปลาคอหน้า อืม อืม แซ่บ อืม อืม ตำโคโลกคาเรจ้ะ แซ่บก็บ่ดีมักกิน แซ่บ อืม หอยเชอรี่ ตัวบักง่าย ฮะ ใช้เวลาเคี่ยวจักหน่อยจ้ะเด้อ แซ่บก็แซ่บ เหนียวก็เหนียว อืม คัก แซ่บคัก วางกลางตรงกลาง ครับ กินกับน้ำปลาแดก นัวนัว อืม นัวค่ะ หอย สีกปลาแดกนั่นนะ ขอโทษขออภัยจะพาไปกินปลาแดกดิบปลาจัดเด้อมันนัว สีกแห้งโอ้ยฟินมาก ข้าวเหนียว เอาตรง ครับ โอ้ย กำนับ คักอืม เอาตรงไว้จ้ะ อืม ตัวหอย อืม หอยมัน บ่เหนียวหรอกมันเคี่ยวลำบาก ลูกผู้เฒ่า เด้อเหมือนกันเด้อ แซ่บ อืม แซ่บเอา แค่เอาก็บ่ดี ชอบตำเต้าขลุกดี ตำบักถั่ว นู่นน่ะ ตัวหอย แซ่บมาก กับปลาแดก ปลาแดกปากกระดี โอ้แซ่บ อืม อืม แซ่บ หอย สวัสดี แซ่บแซ่บ อืม แซ่บเด้อ แซ่บกันยั่วๆ ตำบักถั่ว ใส่ปลาแดกนู่นน่ะ ปลากระดีอืม หอยอืม ปลาคอหน้าจ้ะ อืม ตูไหมโอ้ยสุดยอด ฉีกเนื้อ อืมจิ้มน้ำ แซ่บมาก อืม ใช้เวลาเคี่ยวนาน <coughs> หอยก็เหนียว บักถั่วก็ตำมันต้องแหลกมาก แหลกก็บ่มัก อืมแซ่บมาจากเด้อคือยังบ่ออกมันก็ยังนี่ อืม ปลาคอหน้า บ่เค็มเลยจ้ะอืมใช้ได้เลย แซ่บ อืม สุดยอด อืม ฟินมาก อืม โอ้ย <laughs> เหนียว <laughs> เหนียวบ่หลายดอกตัวแขวบ่ค่อยดี อืม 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 โอ้ย อืม โอ้ย อืมอืม คำสุดท้ายเด้อ ขอด้านหลังเด้อ มันยาวยืด โอ้ย ขอไปกินนางต่อจ้ะเด้อเพราะว่ามันเคี่ยวนานบ่ไหวแซ่บสุดยอดเลยจ้ะจังใดกะมักคลิปนี้จะนี่กินตำถั่วหอยเชอรี่ ปลาคอ คอแดดเดียว กะฝาก กดติดตามให้ยายนี่ด้วยจ้ะเด้อจังใดกะ YouTube น้องใหม่จ้ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามีหยังให้ยายนี่หยังก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยจ้ะเด้ออยู่ดีมีแค่สุขสุขคนนะจ๊ะเด้อจ้าขอบคุณค่ะสุดยอด